ฆ่าเชื้อ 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 แจกไว้แล้วน้องแฟน ส่งพัสดุจักเป็นหยัง เบิ่งก่อน ว่างเด้ ผู้ส่ง สมัยวงศ์ตั้ง อำเภอแม่คำ อำเภอแม่จัน เชียงราย เบิ่งนำกันครับท่านผู้ชม แต่ว่าทางปลายทางเพิ่นโทรมาบอกแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นส่งมาจากสวนเพิ่น หมากลิ้นจี่ว่าซั่นนะครับ หมากลิ้นจี่ทั้งภาคเหนือ ครับท่านผู้ชม เบิ่งหมากลิ้นจี่ทั้งภาคเหนือนำกันนะครับ เชียงรายมันส่งมา ฉีดยาฆ่าเชื้ออย่างดีครับ ในกล่องนี่ฉีดยาฆ่าเชื้อนี่ อันนี้ก็จะออก เอาทำฆ่าเชื้ออีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันเอาไปดูหลายหมื่น โอ้ ยังคือ
ลิ้น
โอ้ ลิ้นจี่ มันแช่ตู้เย็น เป็นรสเย็นครับ เป็นรสเย็น พอดีครับ รสเย็น โอ้ ลูกโตโต ลูกมีแต่ลูกโตๆ มันสด
หอมแท้พระจันทร์
นะ ถอยไปลูก ถอยไปลูก
หอมหอม
ลิ้นจี่ลูกโตๆ ขอบคุณผู้ส่งมาให้ ส่งมาให้ซิม ผมส่งมาให้ซิม เอ้า ลูกใหญ่ครับ กับมันอยู่ต้นมันนะ เพิ่นมันเป็นจักมันกิโลจักบาทบ่ฮู้จักนะครับ <laughs> แต่มันส่งมาให้ซิมมาซั่นครับ เอามาจากเชียงราย ส่งมาจากเชียงราย สุดยอด ของแม่ข้าวเหนียว ของแม่ข้าวเหนียวเพิ่นส่งมาให้ แม่ข้าวเหนียวเพิ่นส่งมาให้ซิมว่าซั่น เพิ่นส่งมาให้พี่น้องเพิ่นซิม นะครับ เพิ่นซิม จะแซ่บอยู่ครับ นี่ไง ส้มลิ้นจี่ เดี๋ยวผมจะเอาออกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะออกก่อนเพราะว่าบางทีฆ่าเชื้อในกล่องนะครับ บางทีฆ่าเชื้อในกล่องเพราะว่าของเข้ามาจากทางวัดฆ่าเชื้อ เดี๋ยวเปลี่ยนกล่อง เพราะเดี๋ยวเอากล่องไปไว้ทางอื่นครับ เอาออกจากกล่องอ่ะ เพราะเดี๋ยวเอากล่องไปไว้ที่ทางอื่นนะครับ เดี๋ยวไปไว้ทางใหม่ เดี๋ยวเอาออกจากกล่องก่อน ยอดครับ ลิ้นจี่เพิ่นส่งมาซิม ของแม่ข้าวเหนียวเพิ่นส่งมา พอได้เด้อ จะแซ่บอยู่ครับ ขอบคุณหลายๆ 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 ครับ เพิ่นส่งมาให้ซิมหรอกครับท่านผู้ชม ส่งมาให้ซิม รีวิว เพิ่นปลูกเองในสวน ติดต่อสอบถามสนใจได้ที่สวนแม่ข้าวเหนียว เชียงรายเด้อ ทั้งเชียงรายพุ้นเด้อ คันผู้ใดอยากซิมก็พุ้นละ สั่งเพิ่นได้ทั้งเชียงรายพุ้น แม่ข้าวเหนียวพุ้นเด้อ ยอด หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่ ใหญ่กว่าปูมือผมนี่นะครับ ใหญ่กว่าปูมือ ใหญ่กว่าปูมือครับ เกือบซ้ำหน่วยปิงปอง หน่วยน้อยเกือบซ้ำกัน ใหญ่กว่าปูมือนะครับ ท่านผู้ชม ลิ้นจี่ ลิ้นจี่เชียงรายเด้อ คันอยากได้ ติดต่อสอบถามได้ เอาใต้คลิป ใต้คลิปโลดเด้อ <laughs> นะครับ เพิ่นปลูกเองอยู่สวน เยอะแยะ ว่าซั่นครับ อยู่สวนเพิ่น ถ้าชื่นชอบ ถ้าชื่นชอบในหมากลิ้นจี่นะครับ จะได้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อ <laughs> ถ้าชื่นชอบ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำ เพื่อคลิปใหม่ๆออกมาให้นะครับ สำหรับท่านผู้ชม คลิปนี้คงจะมีส่ำนี้ครับ สำหรับท่านผู้ชมก็ได้รับชมคลิปนี้ก็อยู่ดีมีแฮงกันสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ